คนมาเข้าแก๊งอะครับ
เอาเลย
มามามาก๊อตมา
ครับ
นะครับขอขอขอใช้ตู้หน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ
เชิญเชิญ
สองสี่หกคนครับใช่ปะ
ใช้ตู้ทำอะไรเดี๋ยวก่อน
ห้าครับ
หกวะ
อะไรครับ
จะตอนใช้ตู้ส่วนตัวเหรอ
หกหกตอนนี้หก
เอ่อไม่รู้เหมือนกันครับ
สองวอตคอยครับ
ว้าย
จ่ายตามปกติเลยครับ จ่ายที่วุฒิก็ได้ครับ
แต่วุฒินะครับ
คุยกับวุฒิเลยครับ
วุฒิวันนี้วุฒิวุฒิกูจะเอาของขายสภาได้ไหมเนี่ยกูไม่มีเหรียญเพื่อกูหน่อย
ขายอะไรขายอะไร
ไม่รู้กูมีอะไรกูก็แกล้งขายไปก่อนนะ
อ๋อมันไม่ได้
ไม่มี กูจะขายของสภา กูจะขายของสภา ก็กูไม่รู้กูจะเปิดตู้ กูจะมาขายเนี่ย
ไอ้มึงก็ต้อง
เงินแดงมีเงินแดงสองพันเจ็ดมีเงินแดงสองพันเจ็ด
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
เอาลมพี่อะไรเงินแดง
เขารับเขารับสภาเขารับ
ไม่รับไม่รับฟังกูดิ
อ่ะเขาเคยรับกูซื้อกูแล้วครับ
สองพันมือป่ะใครจะรับสองพันเนี่ยแดงสองพันเนี่ยไม่มันไม่ได้จริงๆมึงไปขอพี่ดีลาดิให้พี่ดีลาให้
โอ้ยยงยุทธหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหขอบคุณครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวขอเป็นสี่ได้ไหมครับพี่ เคยเป็นสี่ได้ไหมครับพี่
ไปขอดิ
ขอว่า
ไปขอพี่ดีลาลองลองบอกดิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขายอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรกูเข้าใจมึงละกูเข้าใจมึงทุกอย่างแค่นั้นแหละจบ
เฮียอะไรมึงก็ต้องดูด้วยความเป็น
อ่ะก็กูจะขายของให้มึง
ก็ไปขอไปหาพี่ดีลาก่อนดิ
พี่มาลีครับ ถ้าเราเปลี่ยนรหัสล็อกสตาร์ของ จี ที เอ V แต่ไม่ได้เปลี่ยนดิสไวรัสจะหายไหมครับ
อันนี้พี่ไม่รู้ครับ เองต้องถามคนคนคอมเมนต์เนี่ยครับเลือนๆนะเองกล้าถามเวลาเต็มเลยเนี่ย คนดีเขาก็มีตอบ
เท่าไหร่นะ
พี่พี่พี่ไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ต้องก็ได้
ไม่เป็นไร
ผมผมว่าพี่พี่พี่เก็บไว้ดีกว่า
ครับพี่
หรือว่ามันยังไงเราก็แก๊งเดียวกันแล้วพี่พี่เอา
พี่ไปเอาวัดคอยก่อนพี่ไปเอาวัดคอยพี่สกอต
ไว้ไว้ทำ
คอยพี่พี่สกอต
มันต้องห้าหมื่นอ่ะพี่เก็บไว้ให้พี่
วัดคอยวัดคอย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพี่ชายไม่เป็นไร
พี่พี่สกอตพี่พี่คนนี้ยังไม่ได้วัดคอยพี่
อ่าเลขอะไรครับพี่เลขอะไร
นี่วัดคอยเอาเอากับ
สามห้าหก
บอกเลขเลยบอกเลข
พี่ละละ
เราเวลาเราเข้าเราเข้าพร้อมกันใช่ปะออนเวลาใครพร้อมกันด้วยใช่ปะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้เอาได้ได้ได้วัดคอย
พี่ต๊อด
ได้แล้วพี่ได้แล้วเดี๋ยวกูไปใส่สูตรกัน
เฮ้ยพาไปจกแคปก่อนนะไปจกแคปก่อนรอบหนึ่งก่อนอีกรอบก่อน
เราไปทำของเลยป่ะพี่ทีแบ็ค
พาพารวมไปโจะ
ครับครับ
เรียบร้อยครับ
ปืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปขึ้นเลยครับ ผม
ดีโอ
ผมรอแค่ ไม่ครบหมดแล้วครับ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้ออีกอีกชุดหนึ่งอยู่แล้วแล้วผมของผมอะของผมอ่ามันพร้อมหมดแล้วรอแค่มีแก๊งก็ขึ้นได้เลย
โอเคครับพี่ชาย
พาไปจกแคบก่อนนะรอบหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปตู้ด้วยไปเอายา
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
พี่ตอนที่ตู้มีโจรนะ
มีก็เล่นดิก็แทงมันดิ
โจรเขาไม่กลัวโจรหน่อยเถิง
เนาะไม่ไม่นี่พี่ตอนนี่ก่อนพี่ตอนพี่ตอนนี่ก่อน
พี่เทิงกูเพิ่งสังเกตว่ามึงไม่เล่นแป้งแล้ว
ว่า
รถใบลายพี่อยู่ตรงนั้นอะ
ไหน
รถใบลายพี่อะไอคันที่พี่ที่พี่พาผมไปเมื่อวานอะ
สี่ประตูอ่ะ
ใช่เจออยู่ตู้ใหม่อะไอ้ตู้เก่า
อ๋อ พี่ให้ไอ้รามไอ้รามไปใช้ไอ้สอนรามอ่ะให้มันเอาไปใช้
เขาได้เอาไปปล้นหรือเปล่า
ไม่ปล้นไม่ปล้นพี่บอกแล้วห้ามปล้น
อ่ะก็ไม่รู้เห็น ไม่รู้ว่าที่ตู้อะใช่ใช่หรือเปล่าเพราะเพราะมันมีรถคันนั้นจอดอยู่อะ
ไม่หรอก
ไม่
เอากุญแจรถกุญแจรถอยู่กับมันกุญแจรถอยู่กับมัน
ผมเลยมาถาม ใช่ก็เลยก็เลยมาถามพี่ดิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง
ไปเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
ว้าย
เฮ้ยเฮียนี่ใช้ขี้แปรงฟันแล้วเฮียเหม็นชิบหาย
ในนี้ผมเข้าครอบครัวนาแกได้ไหมครับเนี่ย
พี่แบ๊กตอนเนี้ย
เอ่อการที่จะเข้านาแกมันต้องมีฝีมือนะครับ
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
เจ็ดคนเนาะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ใช่ครับพี่ใหญ่
เรียบร้อยขอบคุณ
ครับ
ปะปะปะสแต็งปะ
ตีปืนก่อน
เปลี่ยนชุดก่อนตอนนี้เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนเสื้อเว้ยเฮีย
พาไปจกแคปก่อนได้ไหมอ่ะพาไปจกแคปเอ้ยเดี๋ยวผมทำสูตรใหม่นะผมไปทำสูตรใหม่แล้วก็ ทุกอย่างเลย เอาเป็นเป็นสีเทาเทาเข้มครับไม่ใช่เทาแบบนี้
พวกเรือนเรือน
ที่มันมันคล้ายๆเดวิต้าเออนั่นแหละไปเอา
คิดดูเอาเจ้าเจ้าของรถไม่ได้ขึ้นรถอ่ะ
โอเค
นี่ครับแบนพวกเรือนนี่ครับไปครับผมไปจกแคปก่อนเนอะ
ไม่ก็คือตอนเนี้ย
รวมแรงน้ำตาลนะรวมแรงน้ำตาลแล้วไปจกก่อนรวมแรงน้ำตาลนะดีเนาะพวกเนี้ยเนาะคุยรู้เรื่องดี
โตแล้ว
เป็นห่วงพวกไอ้บอลเนี่ยถึงแม่งว่ะเนาะ
เออคิดถึงมัน มันแบบอยู่กับพวกมันอะมันสนุกเว้ยได้ทำตัวบ้า
เอออยู่กับพวกคิดถึงไอ้เหี้ยบอลน่ะเลือนๆดิ
ๆยังไม่คิดถึงไอ้ตั้มเลยไง
ไอ้ตั้มอยู่ไหนมันก็อยู่ทีเอสกับกูทุกวันน่ะ เรียกอะไรหมายถึงไง เก็บของเก่า ที่ขั้นเก็บของเก่าเลยเนาะถ้าจะโดนโดนของใหม่ไปเลยไอ้เหี้ยคนดูบอกให้กูไปเก็บของเก่าขยันไปมา
เก็บของเก่าคืออะไรวะ
มันให้กูไปเก็บยานเก่า สวัสดีครับคนดูกดถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหมวันนี้อยากตีสามอ่ะ ได้ไหมครับสุดหล่อ ไหนๆก็สองชั่วโมงแล้วเนี่ย ว่าสามพันดวงใจเองเหรอวะ ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ได้ครับได้ครับได้ครับสุดหล่อ
ไอ้ <coughs> จกแคปพี่จกแคป
ขอบคุณครับ
รวมรวมรวม
ไม่เขาเขา
น้องน้องน้องชายบอสผมยังไม่มาเหรอ
ไอ้ยังครับยังครับพี่ ยังครับ เหมือนวันนี้มันพักหรือเปล่าพี่
สร้าง dark chat ใหม่ด้วยครับเวลาเรียกรวมเรียกไร
เดี๋ยวเราสร้างช้างสร้างช้าง dark chat ใหม่ด้วยเออลืมบอกเลยอันเนี้ยอันนี้จริงๆอันนี้
เดี๋ยวเรารวมรวมกันเดี๋ยวเราเราคุยดีกว่า
กี่ dark แล้ววะพี่แก๊งเราเนี่ย
เรียกรวม
อันนี้จะเป็น dark สุดท้ายแค่นั้นแหละ
ใช่
พี่พี่พี่ทีพี่ พี่พี่ทีอยู่อยู่อันนี้ถามตรงๆพี่พี่อยู่ยาวไหม
ผมอยู่จนสุดทาง
ว้าย สวยต้องอย่างนี้แค่นั้นแหละ
ก็ น้องๆผมไม่รู้นะผมต้องบอกก่อนน้องๆมันบางคนมันก็อยากมาดู
พี่ก๊อตอันนี้เข้ามาจากฮิโรชิใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
สวัสดีครับพี่
ตอนผมเอาฐานเอาฐานให้ฮิโรชิไปแล้วนะครับ
ครับได้ครับ
เอาเอาไว้ตีกระสุนนะครับ
ครับครับ
น้องมาจ่ายตังค์ยังอ่ะอันนี้ใช่น้ำ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้เอาไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฟาร์มอันใหม่มาให้อันใหม่อันใหม่มาคิดก็ได้ครับ
คนเนี้ยขยันฟาร์มอ่ะอดหลับอดนอนสามวันแล้วของจริง
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคิดรอบหลังก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้แหละผมทำให้เยอะไหมครับ
พี่เกตไปไหนอะพี่
ประหยัดครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
มัน
มัน
โอเคครับ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งดินปืนใช้ฐานสามก้อนครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมฟาร์มไว้ฟาร์มไว้ให้พันหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ได้ได้
ได้ได้เพราะไม่รู้ราคาไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวราคาค่อยมาคิดกันต่างหากก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวคุยกับน้องผมอ่ะ
ได้ได้
เอาเงินให้ครับ
ได้ได้ครับ
ไม่ไปจกแค่มันมันน้อยยังอ่ะคนไปไหนกันหมดใส่สูทอ่ะ
มันไปใส่สูทไปใส่สูท
รอรอรอเขาใส่สุดเสร็จ
ไม่แล้วเรา
และในยากูมีอยู่แปดแปดเนี่ยไม่มีแปดเก้ากับแปด
ไอตอนมึงเอาไปเอาเอาเอาแคปในตัวไปเก็บก่อนไป
พี่แบ็คเอา
เออกูไหวกูไหวมึงมากูมึงกลัวอะไรขึ้นเลย
ไม่พี่ต๊อดเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมว่า
เอาเอาแคปให้กูมามันมันเสียดายมันเอาไปทำงาน
ไม่ไม่ เอองั้นนั่นแหละมันไม่มันไม่โดนจับหรอกเชื่อกูดิไปกับกูเนี่ย
ไปรวมร้านเสื้อผ้าไหม
ขึ้นมา จะได้พากูไปเก็บทีเดียว
ให้พวกพี่กับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไหม
พาไปจกก่อนก็ได้ได้ไหมอ่ะจบไปแป๊บเดียวเองจบแป๊บเดียว
ได้ได้
ให้มอไซค์เขายิงเลยนะ
พี่พี่ตอนจะเอามอไซค์ไปจก
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ฟังฟังฟังตอนไปจกอ่ะก้าวมอไซค์ไปถ้าไม่เจอตำรวจถ้าเจอตำรวจเดี๋ยวผมหาขึ้นคัน จี ที บี อะไรเอาก็ได้
เห็นมีไรเลยห้าห้า
ไปไปไปเจอไปเจอกันที่แคปไปไปเจอกันที่แคปปะ
ครับครับได้แป๊บนึง
มาพากูไปตู้ด้วยเด้อจกเสร็จอ่ะมีอะไรจะคุยด้วย
ได้ได้ได้
หนุ่มโอเวอร์ไม่ครับผมต้องทำให้สุด
เป็นเรื่องยากแล้วเพื่อนกูเฮีย
ไม่กูต้องเก็บไว้ให้ซุดให้มันทำไปกูไปหลอมให้มันเนี่ย
กูรู้กูรู้โอ้เฮียมึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะแคปกูมีตั้งเยอะ
เอาเอามาทำเป็นเงินแดงอ่ะ
เออกูรู้มึงแบบแต่มันถ้ามันโดนจับขึ้นมามันนี่ไหมแค่มึงแบบเอาไว้
ชอบอะไรเสี่ยง
ที่ กลัวนะครับถ้ามึงอันนี้มึงก็บอกแค่นั้นจะเอา
ดื้อ
เล่นซ่อนแอบปะล่ะเดี๋ยวกูพาไป
ได้หมด
อะไรวะตำรวจเช็ครถเหรอ
เอ้าไปไหนหมดน่ะ
เดี๋ยวมาพี่กำลังมากำลังมารถมันบัก
เกมเฮียอะไรอะไรคือการท้าทายแค่นั้นแหละมึงชอบไหมล่ะการท้าทายอ่ะ
ไป
ไอโอชามันชนกูสองรอบแล้วเนี่ยเป็นไรเนี่ย
อะไรพี่ภาพผมไม่เห็นชนเลย
เต็มเต็มเลยเมื่อกี้เอาชาเอ้ย
ภาพผมยังไม่เห็นชน
ตอนจอด
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
อะไรอะไรอะรถรถ
นั่นแหละไอ้เบบี้มึงเห็นปะ
ไปดิปะ
เอาไป
ต่อขึ้นต่อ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 
เอาเพื่อนมา
โจ๊กครับรวมโจ๊กครับรวมโจ๊ก
หน่อยครับแม่มันขายลูกชิ้นใช้น้ำมันเบนซิน
จ้วงดีจ้วงดีจ้วงดี
ก่อนเร็วก่อนด่าคนชื่อกล้องหน่อยครับแม่มันขายลูกชิ้นให้
คันสี่ประตูพี่เทิงขี่ไปนะ
กูขี่ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยครับเหี้ยขวาซ้ายบนขึ้น
พี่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 
มันมาละมันมาละ
บอกว่างไหมน้อง
บอกไม่ว่างครับกูนั่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูก่อนราคาไปก็ได้เพื่อน
ก็ก็เกลือ
เฮ้ยชิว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 อยู่ชิวอยู่
จะเปล่าอะไรจะเปล่าอะไร
ไปไปเอาไปเอาที่แลนด์ไปเอาที่แลนด์
ไปใครจะไปแต่งชุดขึ้นรถมาเลยใครจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามา
กูจะไม่ทิ้งมึงคนสุดท้ายแค่นั้นแหละ
แคปซีเฮียไปท่าพันท่าพันกันแดง เนี่ยสิบนาทีมึงดูดิสิบนาทีจบได้รอบหนึ่งอะแคปซี่เม็ดห้าพันเงินแดงอะ
รวมโจกอย่างเงี้ยเนาะ
มึงว่าไงอะสิบนาทีกูได้ห้าพันอะเออ
แต่มันก็ไปไม่รู้กูไม่รู้เงินแดงมันเอาไปทำอะไรกูว่าไป
เอาไปแลกได้เอาไปแลกเอาไปทำเป็นเช็คได้ไงเขารู้จุดอะเอาไปทำเป็นเช็คได้เพื่อน
เออพี่ตอนแล้วพี่ตอนจะให้สีรถเป็นสีอะไร
หนึ่งหนึ่งสองสามเป็นสีเดี๋ยวเดี๋ยวลงสูตรก่อนครับลงสูตรก่อน
ไม่ได้
เดี๋ยวรอลงสูตรก่อน
อาตอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
ใครอ่ะเริ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่จะคอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ย พรหมลิขิตของพี่กับสปริงเป็นยังไง
ตอนแล้วมาจะมากี่โมงอะ
ฮะบ้าไม่ไม่ไม่
ตอนตอนเอาเอาของไปเก็บตู้ปะ
เอาเฮียเฮียเพื่อนไปไปดิ
เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บ
ป่าอะไรพี่ป่าอะไรป่าอะไร
หนึ่งหนึ่งสองสามครับ
เปลี่ยนจากผมที่คิดพี่กับสปริงเป็นพี่กับเรา
ลุงครับ
ต้องลงรถต้องลงรถพี่
ลุงครับลุงเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บแป๊บนึงนะ
โอเคครับโอเคครับ
ลุงครับรถอยู่ไหนเดี๋ยวผมล็อกไว้
เดี๋ยวเขาเอ้ยเขาช่างเอายืมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาเอามา
เอางี้ดีกว่าหนู มาให้มีหวานใจ
อืม ตอนโพสอ่าให้หน่อยดิ โพสให้หน่อยบอกว่าให้เดวิต้า อ่ามามามาแลนแลนแลน แลนน้ำตาลหน่อย โพสทวิตนะ
ได้
มันมารอเราบ้างไอ้ที่เราไปรอมันอยู่หน้าแลนมันก็ไม่มาแต่มันยังอยู่ในเมืองอะ เรียกหลายรอบแล้วด้วย ขายเหรียญแพทห้าเหรียญ แก๊งเริ่มเป็นระบบยังตอนนี้แก๊งผมเริ่มเป็นระบบยังคนดู ผมถามหน่อย อันนี้ถามคนดูนะ